นี่ก็มัวตามอีกสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ruksapong TV นะฮะวันนี้ครับครั้งที่แล้วกินมาม่าหรือราเมงเกาหลีนะฮะรสเผ็ด ทุกอย่างในจานจะต้องหมดนะฮะ ทุกอย่างในจานจะต้อง ท้าใครดีท้าใครดีช่องไหนดีโอเค ท้าน้องโมครับ channel ขึ้นครับปึ๊บเห็นแล้วใช่ไหมโอเคฮะเท่านี้แหละถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็
สวัสดีครับพี่ออมได้ข่าวว่าท้าผมกินมาม่าเหรอ ผมได้ดูคลิปแล้วรู้สึกว่าโอเคเลยน่าสนใจเดี๋ยวผมจะไปตามหามาม่ารสเผ็ดเดี๋ยวนี้เลยแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปหาซื้อก่อนนะครับ แล้วเจอกันบ๊ายบาย
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงโลตัสแล้วฮะ เดี๋ยวขออนุญาตตามหาก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนกลับครับผม ฮ่าฮ่าโอเค ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่าได้มาแล้ว มาดูซิ นี่ที่โลตัสไม่มีแบ่งแยกนะครับ เจอปุ๊บขายเป็นแพ็คเลย มีแต่ขายเป็นแพ็คนะครับ นี่ เอ้าไม่ใช่นี่หว่า มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลีกึ่งสำเร็จรูปรสเผ็ดชินราเมน เอ้าคนละยี่ห้อเหรอเนี่ยตายตาย ไม่เป็นไร <laughs> ก็ถือว่าแหวกแนวไปเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะได้ลองชิมด้วยเพราะว่าก็ พูดไม่ออกเลย เอาไงดี ก็นะเผ็ดเหมือนกัน ก็เดี๋ยว ลองดูนะครับ ไอ้ยี่ห้อซัมยังนั่นคนก็ทำกินกันเยอะแล้วนะ ลองยี่ห้อนี้บ้าง โอเค เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาดูซองก่อนนะฮะ อันนี้รสเผ็ดเหมือนกัน ตอนแรกก็คิดว่ามันคือไอ้ยี่ห้อที่เขากินกัน แต่พอมาดู เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ไม่เป็นไร ถือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไอ้ เจ้าอะไรนะมาม่าเผ็ด มาม่าเกาหลีเผ็ดซัมยังอะไรน่ะ เห็นคนเขากินกันเยอะแล้ว นะแต่ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นใครกินนะ เนี่ย เขาบอกอยู่ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสเผ็ดนะ เขียนไว้เลยนะรสเผ็ดนะครับ ของเกาหลีเหมือนกันครับ เกาหลี อันนี้ไม่รู้ว่าแบบ แห้งหรือแบบน้ำ และไอ้ที่เขากินกันน่ะ ผมก็อยากรู้นะว่าถ้าเรากินแบบน้ำได้ไหม เห็นกินกันแบบแห้งทั้งนั้นเลย หรือว่ามันทำให้มาเป็นแบบแห้ง โอเค เดี๋ยวนี้ขออนุญาตไปต้มก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน โอ้ร้อน ผมขอกินแบบธรรมดานะครับ ไม่ขอกินแบบ hardcore หรือพิเรนอะไรนะ เพราะว่า อยากจะลองลิ้มชิมรสเดิมๆของเขาด้วย ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง ขอกินเป็นสไตล์ตัวเองแล้วกันนะ เพราะผมก็ ไม่ใช่สาย hardcore เป็นสาย chill นะครับ ไอ้ที่กินกันเนี่ย ผมเห็นกินกันแต่แห้งๆอ่ะ จริงๆเขาให้กินแห้งเหรอ หรือว่าเรากินกันเอง มันเลยเผ็ดหรือเปล่า เพราะว่าเราไปกินแห้งแล้วใส่เครื่องปรุงหนักๆมันเลยเค็มเลยจนแบบมันเผ็ดมากหรือเปล่า หรือเขาให้กินอย่างนั้นอยู่แล้ว อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะใส่เครื่องปรุงต่อเลย โอ้ เครื่องปรุงค่อนข้างแน่นนะ โอ้
I believe I can fly. I
หมดซองเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น พวก ผักนะ ดูน่ากินดี แต่ของพวกนี้กินบ่อยไม่ดีนะครับ มาแล้ว นี่ก็เป็นแบบ ไม่ถึงกับแห้งสนิทนะครับ ก็มีน้ำๆบ้างนิดนึงนะครับ สีสันดูแล้วไม่ถึงกับโหดร้าย ไม่น่ากลัวเหมือนที่กินกันนะครับ แต่รสชาติจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวลองกิน ครับ อันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน บังเอิญว่าหยิบผิดแล้วก็เลยได้เป็นไอ้นี่มาเลย เดี๋ยวลองกินนะฮะ เฮ้ยอร่อย รสชาติดีเลยอ่ะ โหแต่ก็เผ็ดอ่ะ เผ็ดอยู่ จริงๆแล้วความเผ็ดของแต่ละคนนะฮะ ไม่เท่ากัน บางคนไม่กินเผ็ด บางคนกินเผ็ด พอมากินในอาหารรสชาติเดียวกันเนี่ย ความเผ็ดมันจะบอกมาไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปฟังใครเขาพูดเยอะหรอกครับ แนะนำให้ลองดีกว่า บางคนบอกเผ็ด บางคนบอกไม่เผ็ดเลยอย่างเงี้ย มันไม่มีทางรู้ได้ ถ้าไม่ลองด้วยตัวเองนะครับ อย่างตัวผมเอง ก็เป็นคนที่กินเผ็ดกลางๆ แต่ก็ไม่ใช่แบบกินแบบรสจัดอะไรมากนะครับ แต่ผมว่าอันนี้อร่อย เผ็ดว่ะเผ็ดเหมือนกัน นะครับ บางคนดูแล้วไปลองกินเงี้ยอาจจะบอกว่าไม่เผ็ดก็ได้นะครับ แต่ที่แน่ๆอร่อย จะว่าไปไอ้มาม่าเผ็ดอ่ะก่อนหน้านี้ก็เคยกินแล้วแหละ สไตล์มันจะเผ็ดแบบแสบอ่ะ พอกินแล้วมันจะร้อนๆท้อง ครับอันนั้นจะรู้สึกเหมือนเผ็ดกว่านะความรู้สึกผม แต่อันนี้ก็เผ็ดน้อยกว่า น้อยกว่านิดนึง ครับ ผมก็เล่นเหงื่อแตกเหมือนกันนะ ยี่ห้อชินราเมนนะ ยี่ห้อชินราเมนนะฮะ เป็นมาม่าของเกาหลีเหมือนกัน เนี่ยจำหน้าซองไว้แบบนี้อร่อยครับอร่อย แต่ห่อหนึ่งก็แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฉลี่ยมาแล้วเนี่ย120 กรัมนะครับความรู้สึกผมว่ามันอร่อยกว่าเกาหลีอันนั้นเยอะเลย อันนู้นมันเผ็ดแบบแสบไปอ่ะ แต่ก็อย่างว่านะว่า ความรู้สึกของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผมก็ไม่อยากเอาความรู้สึกของผมมาเป็นพื้นฐานในการวัดความอร่อยนะฮะ ลองชิมน้ำดิ อันนี้น้ำแบบ ข้นเลยอะ ดูในกล้องไม่ค่อยน่ากินเลยว่ะ <sighs> ตอนนี้เหงื่อผมเริ่มไหลแล้วนะครับ ถึงจะเผ็ดน้อยกว่าก็จริงนะครับแต่ก็ยังมีความเผ็ดอยู่ หลายคนก็อาจจะเคยกินก็ได้นะครับตัวนี้ แต่ผมบอกตรงเลยผมไม่เคยกินนะครับได้มากินเพราะว่าซื้อมาผิดด้วยเนี่ยแหละ ตอนแรกก็มองผ่านๆอ้าวนึกว่าใช่หัวร้อนแล้วเนี่ย เหงื่อแตกละ เส้นเหนียวนุ่มดีครับ เหมือนทั่วไปแหละ กำลังดีครับกำลังดี ว่าจะลองหารสชีสมากินดู ไอ้มาม่าสามยังอะ รสชีสยังไม่เคยกินเลยครับ มันดีไหมเนี่ยมาดูผมกินมาม่าเนี่ย คลิปไม่ได้มีอะไรเลย ก็แปลกนะก็ยังมีคนมาดู งั้นก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกคนเลยที่กด Subscribe ผมนะครับ คลิปนี้อาจจะดูไม่มีมารยาทนะกินไปคุยไปนะ จริงๆผมก็ไม่ใช่คนมีมารยาทหรอกคนธรรมดาเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ได้กินยี่ห้อเดียวกันแต่ก็ได้กินเหมือนกันแหละ เริ่มแสบแล้ว ขออนุญาตซดนะฮะ โอเคครับหมด โอ้ย ถามว่าเผ็ดไหม ในระดับคนกินเผ็ดได้กลางๆแบบผมถือว่า เผ็ดครับเผ็ดในความรู้สึกที่ รับได้ครับ ตอนนี้น้ำมูกไหลเหงื่อแตก ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ อาจเป็นเพราะว่าผมใส่น้ำน้อยด้วยแหละไม่อยากแบบว่ากินแบบแห้งๆไงมันรู้สึกเค็มไป มันจะไม่อร่อย อยากกินให้มันตามสูตรเขาอะนะครับ ถ้าปรุงให้ได้ตามสูตรที่เขาแนะนำมาเนี่ย มันจะได้รสชาติที่เขาอยากให้เรากินนะ ก็ ลองกินดูก่อน อย่าเพิ่งไปพิเรนปรุงนู่นปรุงนี่เลยแล้วกันนะครับ แนะนำเลย อร่อยครับ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้ส่วนแบ่งอะไรด้วยนะเนี่ย ก็โอเครับคำท้าพี่อาร์มาเรียบร้อยนะครับหมดเรียบร้อยเหงื่อแตกครับ น้ำมูกไหลด้วยครับ ครึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้ คิดว่าอาจจะแสบท้อง <laughs> ถ้าถามว่าผมจะท้าใครต่อไหม ก็ขอท้าคนที่ดูนั่นแหละครับ เรานั่นแหละ ทุกคนนั่นแหละ นะครับ ท้าให้ลองกินดูนะครับ อร่อยดี ไม่ได้แบบว่ากินไม่ได้เน้นแบบกินพิสดารเผ็ดเวอร์นะครับ เน้นเอาอร่อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผม ก็มาอ่านมาตอบเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่าบางคอมเมนต์เนี่ย อาจจะเห็นว่าผมไม่ค่อยตอบ จริงๆไม่ใช่ไม่ค่อยตอบนะ บางทีอ่ะเวลาที่คอมเมนต์เนี่ย YouTube เนี่ยมันจะไม่เหมือน Facebook นะ เวลาที่มันขึ้นเตือนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเรียลไทม์เหมือนของ Facebook Facebook มันคือมันเตือนแบบ 100% อะเตือนครบหมดอะแต่ว่า YouTube มันจะ เตือนบางทีมันเตือนว่ามี คอมเมนต์ใหม่ แต่ว่าไม่รู้ว่า เม้นที่คลิปไหนอะไรเงี้ยครับ ไงก็ถ้าไม่ได้ตอบใครก็ ขอโทษด้วยนะ อย่าว่ากัน คลิปนี้ขอ พักไปกินน้ำก่อนแล้วกัน เหงื่อหยดมากเลยตอนนี้ โอเคครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย